ในยามเช้ามืด บริเวณตลาดบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี การจับจ่ายซื้อขายสินค้าเป็นไปด้วยความคึกคัก อาหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกลือ เป็นที่นิยมของผู้คนของคนพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง ทั้งปลาส้มและส้มปลา ทุกเช้าแม่ค้าจะนำของมาวางขาย ก็จะมีพ่อค้านำรถจักรยานยนต์หรือที่เรียกว่ารถพุ่มพวง มารับซื้อสินค้า ก่อนนำสินค้าต่างๆ ออกไปขายยังหมู่บ้าน
ขายเราซื้อของเท่าใดเราก็กำไร5 บาท10 บาทนี่ล่ะ
บวกกำไรเป็น เราคิดค่าน้ำมันเพิ่มเติมแล้วแม่นบ่ครับ
มันก็น้ำมันมันบ่เท่าใดดอกผมขายใกล้
อาศัยขายใกล้จั่งซี้ก็เลยได้ขาย
ขนาดไป3,500จั่งซี้ก็ได้พันกว่าอยู่กำไร
มื้อหนึ่งบ่ครับ
ครับ
มื้อละพัน
อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีที่นี่ มีความสำคัญเช่นกัน อันเป็นพื้นที่ในการผลิตเกลือมาหลายสิบปี พื้นที่นาเกลือกว่า 4,000 ไร่ ในอำเภอบ้านดุง มีการผลิตเกลือส่งโรงงานอุตสาหกรรม ในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก เกลือที่ผลิตส่วนใหญ่ เป็นการทำเกลือโดยการใช้เครื่องขุดเจาะบาดาลลึกลงไป 60-70 เมตร นำน้ำเกลือขึ้นมาทำเกลือที่เรียกกันว่าเกลือตาก และมีการนำน้ำขึ้นมาต้ม เรียกว่าเกลือต้ม เกลือตาก หรือเกลือเม็ด จะมีพ่อค้าคนกลาง และโรงงานมารับซื้อนำไปใช้ในอุตสาหกรรม โดยปัจจุบัน ชาวนาเกลือบ้านดุงหลายรายทำนาเกลือโดยการเช่าที่ ที่มีประธานบัตรการขุดเจาะน้ำเกลือ
แล้วที่เฮ็ดกันอยู่นี่เฮ็ดหลายเจ้าบ่ครับ
ครับหลายเจ้าอยู่ครับ มันก็สิบ่ร้อยกว่าเจ้าบ่เบิ่งส่ง
อั่น เกลือเราได้ไปส่งขายทางใดแหน่ครับ
แต่ผมบ่ค่อยได้ส่งมีแต่เฒ่าแก่มาเอาหั่นล่ะ
มีแต่เขามารับเอาเอง
เขามารับเอาเองเลยเพราะว่าไปส่งบ่ได้บ่มีแนวขนส่ง ทุนบ่หลายคือเฒ่าแก่ว่าซื่อซะ
ครับ
คือมาซื้อนี่ก็เพิ่นก็กระสอบเพิ่นเอง
ครับ
จ้างคนเองแม่นบ่จ้างค่าเกลือต่างหากเด้เพิ่นจ้างขึ้นต่างหากเด้ คือช่วงนี้มันจ้างเป็นสอบ
กวดเกลือ
ขวดเกลือใส่สอบ ผู้หามต่างหากนะ
ครับ ราคาจั่งใด
อันช่วงนี้มันก็จ้างเขาช่วงนี้7 บาทได้7 บาท
7 บาท
สอบหนึ่ง มันเขาก็ได้ผู้ใดก็ได้100 กว่าสอบสิมันก็ได้เป็นเงินอยู่นะผู้ตักนะ ผู้หามก็ ขันหามขยันคือมันก็ได้หลายอยู่500-600มื้อหนึ่งคู่หนึ่งเด้